หวย
โอ้ถ้ากูคุยกูลงไปคุยเองพวกมึงไม่ต้องยุ่งหรอกไอ้เหี้ยคือแบบ
เอ้ย เสร็จ เมื่อไหร่จะบอก
จะเขินอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เว้ย
เอ้ยเมื่อไหร่จะบอกอ่ะ
คือแบบกูไม่ตอบกูไม่บอกกูไม่มีทางบอกอยู่แล้วไอ้สัตว์เนี่ยแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะบอกอะบอกไป
เออไม่บอก
เออ
เลย
เอ้ย
ไม่บอกกูรู้เดี๋ยวกูจะพูดอะไรเอาดิเอาดิ
โอ้โหเฮียเอ้ยคุยตุ๊ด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 ตู่ตุ๊ดตู่มึงอะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอาเอ้ยเดี๋ยวบอกให้ไป
โตคุยอะไรสัตว์ บอก
บอก
ถ้าถ้า
คุยอะไร
ถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวกูบอกแทนแล้วนะถ้ามึงไม่บอกอะ
เขาบอกไปก็เท่านั้นไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปากกูไอ้เหี้ยปากคนอื่น
ไม่กูไม่ได้บอกเรื่องมึง
ไอ้กูดูบีนะกูดูบีนะ
ไม่ได้บอกเข้าใจปะเออ
ไอ้แชมป์มึงดูกลางตัวเดียวนะ
เอ
ซ้อมทีมเลย
เอ เอ้ยไม่ไม่มาเอเลยเหรอ
อุ้ยไปแล้วไอ้อ้วนหิว
Headshot. อ้าวกูยิงมาโดนได้ไงวะ
เข้าเอไปแล้ว บ้านเราบ้านเรามีกัน
เดี๋ยวอ้วนไป
สามดาวเจ็บมากสามดาว เจ็บเจ็บเชียร์สามดาว
Bomb has been planted.
ตาโตตาโต
Double kill.
กลางกับเคาน์เตอร์กลางกับเคาน์เตอร์ เฮ้ย
เตอร์หน่อยเด็ด คัตเตอร์ออกมาล้วงกูแล้ว
เฮ้ย กลาง
Triple kill.
กลาง
ไอเชียร์ไม่เห็นนะวะเมื่อกี้ โอ้เชียร์
มึงชักปืนกระสุนยิงแม่งก็จบแล้วไอ้เหี้ย
Chain killer.
เออโคตรเจ็บ